Jungle.
ทุกคนสวัสดีนะคะอยู่กับผู้안녕하세요ตักอิมิดา วันนี้ตักจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศวันหยุดยาวของประเทศเกาหลีนะคะ ซึ่งตรงกับวันเทศกาลชูซอก จริง ๆ แล้วอ่ะเทศกาลเนี้ยเขาจะให้ความสำคัญกับครอบครัวมากๆนะคะ ใครอยู่เมืองหลวงก็จะกลับบ้านนอกไปหาพ่อแม่ไปกินข้าวร่วมพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ถือเป็นวันไหว้พระเจ้าของที่นี่ด้วย แล้วบังเอิญว่าตักได้มีโอกาสนะคะ ได้รับโทรศัพท์จากผู้จัดการร้านไทย ว่าไปตักไปกินข้าวกัน ซึ่งก็ไม่ได้ไปกินข้าวไกลที่ไหนนะคะ ก็คือไปกินข้าวที่ร้านไทยของเขานั่นแหละ ก็ตามกันไปดูดีกว่าว่าหน้าตาร้านจะเป็นยังไง แล้วก็วัฒนธรรมของที่ประเทศเกาหลีจะเป็นยังไง ไปกันเลย ไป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  ถึงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ตั๊กก็อยู่ที่หน้าร้านไทยนะคะ ข้างหลังตั๊กเอง ชื่อร้านชิลลี พาเข้าไปดูหน้าผู้จัดการดีกว่าว่า เขาจะหน้าตาเป็นยังไงแล้วเขาก็จะตื่นเต้นแค่ไหนปะนี่มิว นี่มิว 괜찮아요? 안녕하세요. 우리 사장님이에요.
안녕. 어디 나가는 거야, 유튜브?
อันนี้คือพี่ท็อปนะคะ พ่อครัวของเราเอง ยังไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
음.
แต่ไปดูเนี่ยบรรยากาศร้านภาษาไทยนะฮะ잘 지냈어요?
그 책 좀 갖고 와, 나중에. 어? 좀 빌려줘. 얘 공부 좀 하게.
감사합니다. นางแบวนางให้ 쌍디귿 쌍디귿
떤?
ตอนนี้
떴니?
네, 네, 맞아요. ตอนนี้อยู่
떴니? 유티나인.
네, 맞아요.
이게 어디 있니야?
네. 어, 어디 있어?
아, 이게,
언제 ตอนไหนเมื่อไหร่ 언제 그냥 똑같아요.
아, 언제? 마, 마가, 마가,
언제 어
오다? 어, 란이 가게지, 가게.
ร้าน
가게, 가게.
ยากกว่าการบ้านก็นี่แหละ การมาแปลภาษาเกาหลีให้เป็นภาษาไทย แล้วก็เขียนให้มันเป็นภาษาที่คนเกาหลีอ่านออก วันนี้จะพอจากตรงนี้ก่อนพักก่อนแป๊บนึงจะมาสอนศัพท์เพื่อนๆคร่าวๆสำหรับเวลาไปร้านอาหารนะคะแล้วว่าแล้วไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรหรืออะไรเงี้ยอันนี้รู้ไว้เบื้องต้นก็ดีนะจริงๆ ถ้าไม่ต้องเป็นซอสพวกนี้ก็ได้ หรือเป็นซอสซอสอื่นก็ได้ซอสสึพูดไปเลยว่าซอสสึแล้วเขาก็จะมีมาให้ ถ้าไม่ใช่จริงๆ แล้วเพื่อนๆก็อยากได้ประมาณไหนหรืออะไรก็ค่อยหาอีกทีก็ได้ แต่ว่าถ้าพูดไปเลยว่าอยากได้ซอสซอสสึก็จะประมาณนี้ แก้วนี่เขาเรียก 컵 แก้วแบบนี้เขาเรียก 컵นะคะแต่ว่าถ้าแก้วเหล้าก็จะเรียกว่า 잔 แล้วก็ร้านอาหารส่วนใหญ่ของเกาหลีนะคะ เนี่ย ช้อนส้อมอยู่ตรงนี้ เปิดมาอย่างนี้ ช้อนจะเรียกว่า 숟가락 숟가락 ถ้าตะเกียบก็เป็น 젓가락 젓가락 ก็คือ napkin napkin น้ำนี่ก็ 물 물 ขอน้ำก็จะแบบว่า 물 좀 จมก็หน่อย คือสุภาพ คนเกาหลีเขาจะติดคำว่า 좀 นะคะ ไม่ว่าจะขออะไรก็ตามคือเพื่อนๆเอาคำว่า 좀 ไปใช้ด้วย จะดีมากๆนะคะเขาจะได้รู้ว่าคุณเรียนรู้วัฒนธรรมเขาแล้วก็เหมือนบ้านเราพี่ขอน้ำอันนี้ก็ไม่ได้ก็คือแบบประมาณว่าขอน้ำหน่อยค่ะขอแก้วหน่อยค่ะขอช้อนหน่อยค่ะ ถ้าจะขออะไรอะไรก็คือเอาสิ่งนั้นอะของสิ่งนั้นมาไว้ข้างหน้าประโยค อย่างเช่นน้ำก็ 물 좀 주세요 주세요 แปลว่าขอนะแบบสุภาพเลย ขอ 물 좀 주세요 อ่ามีความรู้ด้วย จะทดสอบแมสนะคะกันน้ำได้จริงหรือไม่
해봐라.
เออกันน้ำได้จริงอะ
물이 안 새지? 이거 봐.
เนาะ
이거 봐. 이러니까 신이 안 들어가. 어서 오세요.
เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผู้จัดการกำลังไปเอาแมสคือมาให้ตาเนื่องจากว่าเป็นของขวัญที่ทำการบ้านให้นางนะคะ แล้วก็เป็นของขวัญวันชูซอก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  เราพามาดู ที่คนอื่นไม่สามารถถ่ายให้ทุกคนดูได้ เพราะว่า ไม่น่าจะมียูทูบเบอร์คนไหนมาเป็นพนักงานแบบนี้ เกาหลีเวลารับของนะคะ ไม่ว่าจะจากผู้ใหญ่หรือจากเด็กอะไรก็เอาสองมือไว้ก่อนนะคะสองมือรับของนะคะ ไปเด้อ
맞아? 어.
네
손이 좀 크지? 네, 또 와요. 네, 네, 잘 지내요. 네.
그럼 어른 네, 갈게요. 네. พี่ท็อปกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ต้องอยู่ที่สวนสาธารณะพันโพนะคะ มาชมไฟสีแต่ว่าไฟอ่ะมันจะมีเป็นช่วงเวลาตอนทุ่มครึ่ง ตอนนี้อีกประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ก็ จะเอาบรรยากาศอากาศบริสุทธิ์มาฝากทุกคนนะคะ เป็นเบียร์สดนะคะตรงนี้ แล้วก็มีทำบาร์บีคิวตรงนั้นด้วย สเต็ก โอ้ เขาจะมานั่งกินอะไรกันตรงนี้ ถ้ามา hang out อ่ะ น่ามามาก ทุกคนหรือว่าตอนนี้ตัก มาถึงความเป็นจริงแล้วที่ที่มีโชว์ไฟอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยเพราะว่าสังเกตจากอะไรรู้ไหม สังเกตจากเขากล้องขาตั้งกล้องมาตั้งกันนี่ คิดว่าใช่แล้วแหละทุกคน เกินการนะคะทุกคน ท่านเธอในที่สุดนะคะเราก็มาถูกแล้ว มันมีการโชว์ไฟเป็นช่วงตรงนี้อีกประมาณสิบนาที ทุกคนตอนนี้ตะกำลังเดินกลับนะคะเนื่องจากว่าเฟล ไม่มีไฟวันนี้ไฟไม่มาหรือว่ามันเป็นวันหยุดหรือว่ามันเล่นไปแล้วหรือว่าไม่รู้เหมือนกันแล้วตอนนี้กลับกันดีกว่าแต่ก็ไม่ผิดหวังนะคะถือว่าวันนี้ได้มาเปิดหูเปิดตาชมบรรยากาศที่สวนสาธารณะพันโพนะคะถ้าใครอยากมาก็เดี๋ยวจะขึ้นแปะไว้ให้ สำหรับวันนี้ bye bye สุขสันต์วันชูซอกนะครับทุกคนมีความสุขกันทั่วหน้านะครับ 안녕.